สวยงาม240ปั๊บเลย
ธุรกิจใหม่ของสาวน้อยนะครับผม ธุรกิจมืดนะครับวันนี้ครับ ตากแดดกันเลยนะครับ ปวดครับพี่น้อง ถึงเวลาได้เก็บกู้แล้วครับ ไม้กระถินนรงค์นะครับเนี่ย ไม่มีไม้อะไรเจือปนเลย
แม่มึงเก็บเดนได้อีกเป็นถุงเลยบ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อบอบาสาวหน่อยด้วยครับเด้อวันนี้ มาครับมา
ธุรกิจครอบครัว
มาเรียนธุรกิจครอบครัวครับผม
เอาไว้ใส่ยับฝน
ตอนนี้ก็พากัน เผาท่งเผาถ่านพี่น้อง เอาตอนนี้ก็ได้เก็บถ่านแล้วครับนี่ เพราะว่า
พี่ลงมาพี่แล้ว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 
แปดเลย
80
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระถินนรงค์นะครับ มันงำเข่าครับ มันงำเข่าบาบาสาวหน่อยเด้อครับนี่บาบาก็เลย มันมีแต่ต้นน้อยๆดอกพี่น้องเลยตัดมาเผาถ่านเล่นๆครับ
เอาอีหลีนี่ละ
นะครับมื้อนี้ก็มีคลิปประมาณนี้แหละครับพี่น้องเมืองกันไปยาวๆครับตอนนี้ก็
บ่เผาก็บ่ได้ใส่เนาะ มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ใส่ถ่าน
เก็บไปตอนนี้ก็ประมาณจักปุ๋ยละท่านพ่อ
เกือบ20 แล้ว
เกือบ 20แล้วโอ้ย
19 สอบ
19ถุงปุ๋ยแล้วบ่ โอ้
ยังไม่หมด
เหลืออีกประมาณ เกือบ10
นี่เด้อพี่น้องเด้อเมืองไปนำกันครับนี่ มือก็สีดำหน้าก็สีดำกันเนี่ยครับ
เผาแบบโบราณครับ
พอแบบโบราณโบราณแบบควันบ่มีดอกพี่น้องนี่ หลานหน่อยก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับหลังจากที่นอนโรงพยาบาลไป8 คืน 9 วัน
เออเดี๋ยวตาจะพาไปให้ตาเก็บถ่านก่อนเนาะ
ขอสัมผัสนะครับไอ้ถ่านนี่ใส่ดีบ่ครับนี่เวลาสุม
ดีอะเนาะ
สุดยอดครับซ้ำไม้บกเลยแหละซ้ำกันก็ไม่บก
สรรพคุณเพิ่นเป็นจังไดครับโอ้ย
ไม้กระถินนะลง
โอ้ยซ้ำกันกับไม้บกเด้อครับเด้อ
มันกะมัน ดน แข็งแกร่ง
ไม้กระถินล้วนๆ
มีแต่ไม้กระถินล้วนๆนะครับ
กระถินนรงค์
บ่เปิดเขาก็สิหูอยู่แล้ววะ
อันนี้ก็จะเป็นสาวหน่อยเด้อครับเด้อสาวหน่อยคนสวยของบ่าวบาทครับ มื้อนี้เก็บตั้งแต่เช้าๆเลยพี่น้อง จนฮอดตอนนี้เกือบ6 โมงแลงแล้วครับยังบ่ทันแล้วกันอยู่
มันหลายเนาะ
หลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่นหมดเลยครับนี่ เบาบากับแผนกเคลียร์ไว้ครับ
มาตา เจ้ามาจับใส่สูตร
หนุ่มใจตก
อากาศก็ดี
ไป
ดี เย็นสบายเลยครับช่วงเย็นๆของวันที่19นะครับผม
ตาพาไป เดี๋ยวตาเก็บถ่าน
อันนี้ก็ประมาณเกือบ20ปุ๋ยแหละพี่น้อง เผาแบบโบราณโบราณเฮาเนี่ยนะครับแบบมือไม่ดำถ่านไม่สวยเลยแล้วนี่ มือไม่ดำถ่านมันก็จะงามได้ยังไงมันต้องแบบมือดำ หน้าดำถึงถ่านสิออกมาติดดีพี่น้อง ไฟแรงแรงนาน ไฟแรงไฟทน เหมาะสำหรับการย่าง ปิ้งย่างทุกอย่างนะครับ
บ่มีทานก็ย่าง
นี่เป็นแม่บาบาทพอบาบาทคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
บ่มีทานก็ย่างบ่ได้หรอกเนาะ ไว้กล้วยมันเฮ็ดของทานงาม เอาเพื่อนใส่มันเฮ็ด ใหญ่
เพื่อใส่
โอ้ ไอ้เป็นไรอีกเนาะจะนายนี่เนาะ
แต่บ่เอาใส่เลย
เต็มแล้วค่ะบ่าววัด โอ้ล่ะ มานี่เร็วมานี่เร็วย่างเร็วเร็ว
สาวหน่อยสู้ชีวิตขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ใช่ทองคำหรอกครับแต่ว่ามันคือทองดำ คนเก็บมือดำกันทุกคนนะจ๊ะ
ขนาดใส่ถุงมือยังดำเอาแค่นั้นนะ
สาวหน่อยใส่ถุงมือยังดำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำยังเหมือนเลย
อันนี้ว่าแมนสีผิว อันนี้บาบัดอันนี้ว่าแมนสีผิว อันจริงของสาวหน่อย อันจริงสาวหน่อยขาวขาวขาว
นะ มันแมนบ่สาวน้อย
อันจริงขาวกว่านี้
นี่ครับหลังจากที่เบาบาด โกยขึ้นแล้วมันบ่หมดพี่น้องพอบาบาดเลยมาโกยรอบสองอีก ก็ยังมีให้หลงเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ของ <laughs> เล็กๆน้อยๆจะไหน นี่จันเหมือนอยู่นี่
บรรยากาศก็น่าจะ6 โมงกว่าแล้วพี่น้องบรรยากาศ6 โมงแลงกว่าๆแล้ว หมดมือเลยครับมื้อนี้อยู่กับเตาถ่าน
มึงหลานเลย เห็นแล้วไหม
พี่น้อง สาวน้อยมันเทถ่านนะมาบาบาแกเทอ่ะพี่ ตีถงหน่อยครับสาวน้อยมาพี่น้อง
งุ่มลง
เพื่อได้แต่ละถุงก็ใช้เวลานะครับนี่ นี่แหละอย่าต่อเด้อสำหรับท่านใดที่มักซื้อถ่านนั่น เพื่อสิได้แต่ละเตาแต่ละถุง ใช้เวลาจนว่า
ไม่นี่นะ ผู้ขาบ่ต่อเลยแหละ ไม้กระถินณรงค์
ไม้กระถินณรงค์เป็นไม้ที่ ติด
กา กาดี
ไฟได้นานเพราะก่าแดงดีพี่น้อง แห่ง ช่วงเทศกาลเนาะได้ไปย่างไอ้พวกปลาหมึกพวกกุ้งเผาหอยแบงสัน อื้อเคยเข้ากันคักกันแน่
บ่ต้องเทศกาลให้ต้องมีเงินซื้อก็สิย่างคือกันนั่นล่ะ
ต้องฮอดเทศกาลบ่ นี่มือแม่บ่าวบ้านให้ก็ดำหมดเลยพี่น้อง ดำหมดคนพุ่นแหละคนก็ดำ
ดำก็สร้างมัน
บ่าวบาทก็ดำสาวน้อยก็ดำ
แล้วไม่เป็นไรค่ะมีเงินเต็มถุงเนาะเนี่ย
ดำกันเมิดมื้อนี้ ปกติเป็นคนผิวขาวกันนะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ขอดำสักหนึ่งวัน บ่แม่นหล่อนท้องดอกเด้อครับนี่
ดำดีสีไม่ตก
อากาศเย็นขนาดเลยพี่น้อง
ตั้งสี่ตัว
บ่าวมานี่เร็วบ่าวเร็ว
เอิ้นแม่เอิ้นแม่
มาหาลุงเร็วมาหาลุงเร็ว หลานหน่อยก็อยู่แบบเหงาๆครับเพราะว่า เมียเพิ่นไปลอยเที่ยวตลาดเพิ่นละครับปล่อยลูกเพิ่นไว้กับลุงกับป้าเพิ่นกับตากับยาย ถ่านไม้กระถินโอ้ยจังแม่นงามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเมืองก่อนใดก็คือดำก่อนนั่นพี่น้อง
มามา มาได้แล้ว
<laughs> สาวน้อย
มาได้แล้วไหม
สาวน้อยสกิดแล้วพี่น้อง
มาได้แล้วไหมมาได้แล้วไหม
สาวน้อยสกิดไหนสกิดอะไรครับ
มาไปแล้ว ทำงานค่ะ
ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้าสาวน้อยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ บ่าวบาสาวน้อยจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับผมสวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม